สวัสดีค่ะ ท่าน เอ็ม ดี โค้ชยุทธแล้วก็ นักธุรกิจสยามนิวต้าทุกท่านนะคะ ฮัลโหล ได้ยินไหมคะ
ชัดเจนครับ
ค่ะ ดิฉันกรแก้วเจนใจค่ะ จากพะเยาค่ะ อืม ตอนนี้ก็อายุห้าสิบเก้าแล้วค่ะ ก่อนที่จะมาเจอสยามนิวต้า มีโรครุมเร้าเยอะแยะเลยค่ะ อ่า ได้ทำธุรกิจนี้เจอธุรกิจนี้จากท่านสทคำมวลค่ะ ที่แนะนำนะคะ จริงๆแล้ว ก็ไม่ตั้งใจทำธุรกิจหรอกค่ะ เพราะว่า ตัวเองใช้เองจากเป็นอยู่สามโรคสี่โรค โรคแรกก็คือโรคเลือดโลหิตจาง โรคโลหิตจาง แล้วก็ กล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะ แล้วก็เป็นเกาต์ค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ปวดข้อปวดเข่าค่ะ ข้อเข่านี้ปวดทุกข้อต่อข้อ ทุกอย่างเลยค่ะ เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ หนาวเย็นไปทั้งตัวเลย เสื้อต้องใส่เสื้อแขนยาวตลอดเวลา กางเกงต้องกางเกงขายาวตลอดเวลา นะคะ อ่า คิดฆ่าตัวตายค่ะ เพราะว่าไม่อยากจะเป็นภาระของลูกของหลาน เรามีลูกสองคน ลูกก็ทำงาน โอ้แม่ก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ แม้กระทั่งช้อนกินข้าวของตัวเองอ่ะ ยังหนักเลยค่ะ โรคนี้แบบ มันมันมันรุมเร้า สาเหตุที่เรามามาเป็นครั้งแรกคือเราไปลื่นล้มหลังบ้าน แล้วก็ไปเจอโรคเข่าก่อน แล้วก็ทำงานทำงานโดยที่ว่าไม่ ไม่ดูแลสุขภาพตัวเองอะค่ะ ก็เลยต้อง โรคนั้นโรคนี้ตามมา พอเป็นสามโรคสี่โรคช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ก็คิดฆ่าตัวตาย เพราะว่าแม้กระทั่งชามข้าวของตัวเองอะ เรายังทำความสะอาดไม่ได้เลย เราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลย ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย คิดฆ่าตัวตาย พอคิดฆ่าตัวตาย เพื่อนที่เป็นสทสทคำมวล ท่านโทรไปหาว่าเฮ้ยกลับมาบ้านเถอะ เพราะว่าเจอสารสกัด จากมังคุด เพื่อที่จะว่ารักษาตัวเองได้ เธอกลับมา ตอนแรกเราก็ไม่ไม่คิดจะกลับมา เพราะว่าเราอยู่กับลูกที่อยุธยาค่ะ อ่า พอบอกว่าสารมังคุดแค่นั้นแหละ เราก็มาคิดได้ว่าเฮ้ยเราเคยใช้นี่ จากที่เราปวดฟัน เราเคยปวดฟันแล้วเราก็ปอกเปลือกมังคุดเอาไปแช่น้ำอุ่นไว้แค่นั้นเองแล้วเราก็เอามาอม ตั้งแต่วันนั้นมาเราก็ไม่เคยปวดฟันอีกเลยเราก็เลยคิดว่าเออ มันก็น่าจะใช่นะ แต่ก็ยังก้ำกึ่ง ก้ำกึ่งก็อยากจะลองก็เลยบอกให้ลูกขับรถมาส่งขับรถมาส่งที่พะเยา พอขับรถมาส่งที่พะเยา ท่านสธก็ เฮ้ยยังไงก็ต้องลองนะ เอามาให้เอามาวางไว้ เกือบสองอาทิตย์ น้องชายตามมา จากวังน้อยเราก็ยังไม่กินน้องชายบอกเฮ้ยเจ๊นี่คืออะไรบอกว่าอ๋อสารสกัดจากมังคุดว่ะ ก็ไอ้แค่น้ำผลไม้อ่ะ คงจะช่วยอะไรไม่ได้หรอก เพราะเราหาหมอตั้งแต่ศิริราชยันอยุธยามันยังไม่หายเลยบอกอย่างนี้ศิริราชอ่าธรรมศาสตร์เราก็ไปมาหมด การันตีไม่ได้ว่าเราเป็นโรคอะไรแน่นอกจากโรคโรคโลหิตจาง อ่อนเพลีย ลงทุกวันทุกวันค่าเลือดเราต่ำมากเลยก็ประมาณแค่สิบสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบแปดทั้งทั้งที่ มันไม่เคยเป็นอย่างนั้น พออย่างนี้มา น้องชายถามบอก เออ ก็น้ำผลไม้มันก็ดีนี่ทำไมไม่กินบอกเขาบอกว่ามันเป็นสาสารสกัดจากมังคุด น้องก็บอกว่าเอออย่างนั้นถ้าตัวเองไม่กินนะเดี๋ยวเขาจะลองดูอืมลองดิ พอน้องชายลอง น้องชายเขาเป็นทาลัสซีเมีย เขากินได้อาทิตย์เดียวเขาบอกเจ้ มัน work นะเว้ย ลองดูดิ อ่ะเราก็ยังไม่ตัดสินใจพ่อกับแม่บอกเฮ้ย เธอลองมาสารพัดอย่างแล้วอ่ะแล้วอีกแค่อีนี้อีอีกสิ่งเดียวนี้ทำไมเธอไม่ลองอ่ะเราก็เลยลองตัดสินใจลองพอลองปุ๊บ โห เป็นลมเลยได้แค่สามวันอ่ะ เราเวียนหัวลุกไม่ขึ้นโทรไปหาสอทอ โทรไปหาสอทอบอกเฮ้ยมึงมานะ ฉันเนี่ยจะตายอยู่แล้ว เขาบอกว่า โดนเขาตอบตอบกลับมาอีก ก่อนหน้านี้เคยคิดฆ่าตัวตายไม่ใช่เหรอแต่แค่สารมังคุดเนี่ยทำไมจะต้องกลัวตายกินเข้าไปถ้าตายแล้วจะรับผิดชอบศพเขาพูดอย่างนี้ เราก็เลยอ่ะเอาวะ กินต่อ พอกินต่อได้ประมาณสักสามวันโอ้มัน work อะ ทุกส่วนของร่างกายเหมือนกับมัน firm อะมันทำงานมันขึ้นมาทำงานอะมันลุกขึ้นมาทำงานเองได้สามารถล้างถ้วยล้างชามของตัวเองที่กินแล้วอะทำได้ สามารถที่จะถือไม้กวาดกวาดบ้านได้ โอ้ มันแบบ เหมือน เหมือนเราได้ชีวิตใหม่คืนมา จากที่ว่าเคยคิดจะฆ่าตัวตาย แล้วก็เวลาจะลุกจะนั่งทีนี้ต้องมีคนหิ้วปีกขึ้นอ่ะ หิ้วปีก แล้วเวลาเราจะนั่งเนี่ย เราต้อง ซัด ซัดลงแบบ ไม่ยั้งอ่ะ ไม่ยั้งไม่คิดว่าตัวเองจะเจ็บเลยอ่ะ พอเป็นอย่างนั้นแล้ว โอ้โห แบบมันโล่งค่ะ มันโล่งตรงที่ว่า พอ เราสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ เราสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ไม่ต้องไปพึ่งลูก ไม่ต้องไปพึ่งหลาน ไม่ต้องพึ่งพ่อ ไม่ต้องพึ่งแม่ละ แถมเราทุกวันนี้เราก็ยัง ทำอะไรต่ออะไร มีอะไรให้พ่อกับแม่ได้อีก ตรงนี้มัน มัน มัน มันสุดยอดจริงๆค่ะ แต่ว่าที่พี่พูดมาทั้งหมดเนี่ย พี่ไม่ได้ให้เชื่อนะคะ ทุกท่านที่ ทุกท่านที่มาฟังณที่นี้ ที่ยังไม่ได้ลอง หรือว่า เอ่อ ลองแล้วแต่ไม่จริงไม่จัง อะไรเนี่ยนะคะ ก็คือกลับไป กลับไปหา ผู้แนะนำนะคะ แล้วลองดูว่าผลลัพธ์ตรงนั้นแหละ ต่อคำตอบตรงนั้นแหละค่ะ จะเป็นคำตอบที่เรา รู้แน่นอน แล้วไม่ได้ ไม่ ไม่ ไม่ได้ว่ากินใช้แล้วมีชีวิตใหม่ได้อย่างเดียวนะคะ รายได้ตามมาค่ะ ทั้งทั้งที่ว่า เราไม่เคยคิดแล้วก็ไม่เคย ไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนเลยว่า เครือข่ายมันเป็นยังไง อ่า ทำแล้วได้ตังค์อักเสบยังไงว่าถึงจะได้ตังค์ เจ็บจะตายอยู่แล้ว จะได้ตังค์ได้ยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอดีก็ ตรงนี้แหละค่ะ ไปแนะนำเพื่อนบอก โอ้ยเนี่ย จากที่ว่า สี่ห้าปี เราไม่เคยได้เงินกลับมาเลย แต่เราทำแค่สองเดือน เรามีรายได้สามหมื่น สามหมื่นแรก ในรอบห้าปีนะคะ สามหมื่นแรกในรอบห้าปี โอ้ เป็นอะไรที่ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ตื่นเต้นตัวเองตื่นเต้นทุกวันนี้โทรไปหาสอทอก่อนเลยค่ะ ทุกวันตื่นตื่นมานี่ต้องโทรหาสอทอแล้วว่า เอ้ย วันนี้ไปไหนตรงไหนอะไรยังไงเนี่ยค่ะ คือเราไปแนะนำเพื่อน เพื่อนซื้อกินซื้อใช้ ก็คือได้ ได้ผลลัพธ์เหมือนเรา ทีนี้เขาก็ตื่นเต้นแล้ว แค่แพ็คแรกเขายังไม่เห็นผล ตอนนี้ลงแพ็คที่สองแล้วค่ะเพื่อนนะคะ แล้วตอนนี้โอ้โห เราเป็นอะไรนะ เขาเรียก องเทอร์เพอร์นัวเหรอ เออถูกหรือไม่ก็ไม่ทราบนะคะ แต่ว่าเราตื่นเต้นค่ะ ตรงนี้ได้ เป็นผลลัพธ์ที่ อือหือมันมันมันสุดยอดนะคะยังไงลองกลับไปดูนะคะกลับไปหาผู้แนะนำดูว่าเป็นอะไรยังไงหาข้อมูลก่อนจะเชื่อก่อนอะไรก็คือหาข้อมูลก่อนค่ะยังไม่ต้องเชื่อพี่ที่พี่พูดมาทั้งหมดนะคะกลับไปหาข้อมูลกลับไปใช้ไปกินนะคะแล้วก็อืมจะรู้ค่ะว่ามันสุดยอดจริงๆเอาไว้เอาไว้โอกาสหน้าพี่จะมาอัปเดตข้อมูลของตัวเองนี่แหละค่ะเพราะว่าตัวเองตอนนี้มาก็ได้ประมาณแปดสิบ แปดสิบนี่ก็สวยแล้วนะคะเห็นไหมอ้อจากแต่ก่อนนี้โอ้โหฮ่อไม่มีเลือดอ่ะคิดดูเหมือนกับอะไรนะเขาเรียกมัมมี่อ่ะมัมมี่หรือเปล่าถ้าเรียกผิดก็ไม่รู้นะเออหรือว่าผีตองเหลืองบ้านเราอ่ะโอ้โหสุดยอดค่ะแต่มาตอนนี้อืมสู้ค่ะตอนนี้นะคะแล้วพบกันครั้งหน้านะคะราตรีสวัสดิ์ค่ะ